สวัสดีค่ะ ครัวน้องสตังค์ The Kitchen นะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาทำในเมนูปั่นนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็น ชานมเย็นปั่นนะคะ เป็นสูตรง่ายๆจากทางร้านนะคะ ก็จะเป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ทำง่ายๆค่ะ ค่ะ ก็จะเป็น สูตรที่ไม่ได้ใส่ผงสมูทตี้นะคะ ค่ะ ถ้ามีผงสมูทตี้ก็ใส่ได้นะคะเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ สูตรง่ายๆ เราจะใช้ชาตรามือนะคะ นี่ค่ะ เป็นชาตรามือนะคะ ชาตรามือก็จะมีความหอมนะคะ ค่ะ เขาจะมีความหอมความเข้มข้นของเขาอยู่ในตัวนะคะ ซึ่งวันนี้ครัวน้องสตังก็จะเอาไปกลั่นกับเครื่องทำกาแฟสดนะคะ หรือเพื่อนๆไม่สะดวกเพื่อนๆก็สามารถชงแบบถุงกรองก็ได้นะคะ ค่ะ ก็ ฉีกถุงก่อนนะคะ ตัดปากถุงค่ะ วันนี้ก็จะใช้ชาตรามือที่สองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปในบักเก็ตนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใช้วิธีกลั่นจากเครื่องนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องกาแฟสดก็ใส่เป็นถุงกรองก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆใส่ถุงกรองก็ใส่ชา สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ค่ะ วันนี้ครัวน้องสตังก็กลั่นจากเครื่องดัชเชสตัวนี้นะคะ ซี เอ็ม หนึ่งสามสองศูนย์ บี นะคะ ค่ะ ส่วนตัว เอ่อ น้องสตังนะคะ ก็บางครั้งก็จะใช้เป็นแบบถุงกรองนะคะ บางครั้งก็จะใช้เป็นเครื่องนะคะ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ ซึ่งก็จะได้น้ำชาเหมือนๆกันนะคะ ส่วนตัวชาเนี่ยเขาจะมีความหอมยิ่งใส่มากยิ่งเข้มข้นมากนะคะ เมนูปั่นถ้าใส่ชามากยิ่งดีค่ะ ก็กลั่นน้ำออกมานะคะ ที่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ เมนูปั่นนะคะ เมนูปั่นของเหลวจะไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆอาจจะใส่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ก็ได้นะคะ สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราได้น้ำชาที่เข้มข้นแล้วนะคะ ก็จะมาปั่นมา มาผสมนะคะ โดยครัวน้องสตังนะคะ จะใช้น้ำตาลทราย ครีมเทียม นมข้นหวาน ข้นจืดนะคะ นี่ค่ะ น้ำตาลทรายใส่ไปที่ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ ครีมเทียมก็ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้ามีผงนมสดก็ใส่ผงนมสดไปด้วยก็ได้นะคะ น้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะ ครีมเทียม สอง ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ แนะนำให้ ต้องเป็นน้ำชาที่ร้อนเท่านั้นนะคะ ถ้าเย็นแล้วส่วนผสมจะไม่ละลายนะคะ ค่ะ น้ำชาต้องร้อนนะคะ ค่ะ ก็คนจนเข้ากันนะคะเพื่อนๆ ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเทนมข้นนะคะไปที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ นมข้นหวานกับข้นจืดนะคะ นมข้นหวานแล้วก็นมจืดคาร์เนชั่นนั่นนะคะ เราจะใช้ที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ความหวานจะออกมาพอดีนะคะ ที่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ชอบหวานกว่านี้ก็ใส่เติมลงไปนะคะ นี่ค่ะ ข้นหวานข้นจืดอย่างละ สี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เพื่อนๆ ชงง่ายๆนะคะ ปั่นง่ายๆค่ะ เพื่อนๆสามารถทำขายได้เลยนะคะ เป็นสูตรง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ายากก็จะทำไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นชาเขียวตรามือก็ทำสูตรนี้เลยนะคะ ยิ่งถ้ามีผงผงเฟเป้ยิ่งดีเลยนะคะ นี่นะคะ ก็เตรียมตัวปั่นนะคะ ตักน้ำแข็งนะคะ ใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ พูนๆแก้วแบบนี้นะคะ ก็พร้อมปั่นเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เทใส่เครื่องปั่นนะคะ จากนั้นตามด้วยน้ำชาเย็นที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็ไปปั่นกันเลยนะคะค่ะ เมื่อเราปั่นจนได้ที่แล้วนะคะ ก็จะมาเทใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ อาจจะเป็นแก้วแคปซูลก็ได้นะคะ นี่นะคะ ก็ไม่ได้ใส่ผงเฟเป้นะคะ น้ำปั่นก็จะไม่ค่อยเกาะตัวนะคะ ก็ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ เพราะว่ารสชาติก็คงที่นะคะ หวานมันอร่อยเหมือนเหมือนกันค่ะ ค่ะ นี่นะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะขายนะคะ ยี่สิบห้า สามสิบ นะคะ ก็เอาที่ลูกค้าสะดวกนะคะ คำคิดคำนวณดูนะคะ ว่าควรจะขายแก้วเท่าไหร่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีวิปครีมนะคะ ก็เติมด้านบนได้เลยนี่นะคะ ก็ชานมเย็นปั่นนะคะ จากครัวน้องสตังค์นะคะ โดยใช้ชาตรามือนะคะ ชาตรามือหอมนะคะ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ ใช้ได้นานค่ะ ถุงใหญ่ๆอย่างนี้นะคะค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวน้องสตังค์นะคะ อย่าลืมนะคะ ชาตรามือนะคะ หอมเข้มข้นค่ะ ก็จะเห็นตามร้านขายทั่วไปนะคะ ก็จะใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ